ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับบวยนะครับช่องบ้าพอกันนะครับวันนี้บวยบ้าพอกันก็อยู่ที่สนามยิงปืนค่ายเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้บวยบ้าพอกันก็ สัญญากับทุกท่านไว้แล้วครับว่าวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Beretta bobcat ยี่สิบเอ็ด เอ อ่าขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับอ่าก่อนอื่นเลยเราต้องขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะครับสนามยิงปืนค่ายเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกครับและต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้ในการถ่ายทำนะครับ อ่า ก่อนอื่นเราต้องพูดกันเลยว่าปืน Beretta bobcat เป็น ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ เป็นที่นิยมครับและเป็นปืนขนาดเล็กแทบจะ ว่าเป็นปืนขนาดพกซ่อนที่เล็ก เกือบที่สุดอ่าที่เป็น ปืนพกซ่อน ปืน Beretta bobcat ยี่สิบเอ็ด เอ นี้หรือหรือจะมีอีกโมเดลหนึ่งซึ่งเป็น Beretta สามศูนย์สอง สามศูนย์สามสอง เป็น Tomcat อันนั้นจะเป็นขนาดจุด เจ็ดจุดหกห้า แต่ตัวนี้เป็น Bobcat นะครับเป็น ยี่สิบเอ็ด เอ ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ อ่ะ เป็นปืนมีเอกลักษณ์คือสาลำกล้องสามารถกระดกขึ้นมาได้นะครับปืนมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะเล็กมาก เหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะครับระบบการทำงานค่อนข้างที่จะเรียบง่าย สามารถใช้ลูกล่อได้โดยที่ไม่ต้องขึ้นลำอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูปืนกันเลยครับ ขออนุญาตนะครับอ่า นี่ครับปืนอยู่ในซองจิ๋วๆขนาดนี้ครับขนาดฝ่ามือครับซองก็ประมาณฝ่ามือนะ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาปืนออกจากซองนะครับนี่เลย Beretta bobcat ยี่สิบเอ็ด เอ ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ ขออนุญาตเคลียร์ปืนนะครับ magazine เอ่อแม็ก magazine ไม่มีกระสุนนะครับ อ่ะดูลำกล้องครับลำกล้องไม่มีกระสุนนะครับนะครับเคลียร์นะครับอ่ะ เราก็ ให้ท่านได้รับชมเลยอ่ะ ปืน Beretta bobcat ยี่สิบเอ็ด เอ อ่ะท่านก็ลองดูแล้วกันครับฝ่ามือเนี่ยจริงๆเนี่ยปิดมิดเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่ะ ปิดมิดเลยนี่ครับ ขนาดเล็กมากเป็นไซส์แบบ มินิเลยพกซ่อนอ่า โอเคเดี๋ยวเราจะ ให้ทุกท่านได้รับชมตัวปืนใกล้ๆเลยอ่ะนี่ครับ นี่คือ Beretta bobcat ยี่สิบเอ็ด เอ ครับ ปืนมีทะเบียนถูกต้องนะครับอ่าเป็นของท่านสมาชิกครับเข้ามาใช้สนามเลยทำการขอรีวิวซะเลย อ่า โอเคอ่ะ ปืน Beretta Bobcat ยี่สิบเอ็ด เอ นี้ เอ่อผมไม่แน่ใจนะว่าราคาประชาชนอยู่ที่ประมาณเท่าเอ่อประมาณกี่บาท แต่น่าจะประมาณ แปดหมื่น ครับ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น นะถ้าถ้าถ้าให้ผมเดา แล้วสวัสดิการเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น โอเค ตัวนี้เป็น Beretta Bobcat ยี่สิบเอ็ด เอ ขนาดกระสุน จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับลำกล้องความยาวลำกล้อง สอง สองจุดสี่ นิ้ว แมกกาซีนบรรจุได้ เจ็ด นัด บวก หนึ่ง ก็จะเป็น แปด โดยการใช้ลูกล่อนะครับ หลักการทำงานของปืนก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวให้ดูเลยครับ อ่าหลักการทำงานของตัวปืนนะเราสามารถเข้า safe ได้นะครับ เข้า safe ได้โดยที่จังหวะนกชิดโครงปืนก็จะเข้า safe ได้ครับ ไม่สามารถเหนี่ยวไกได้ครับนี่ครับ ที่ทางปลอดภัยนะ ปืนเคลียร์นี่ครับ แล้วก็ปืนมีร่อง half cock นะครับเนี่ยครับ เราสามารถ นี่ครับ ยิงเป็นซิงเกิลได้อ่าโดยการง้างนกนี่ครับง้างนกปุ๊บสามารถยิงได้เลยครับ ปลอดภัยนะครับอ่าโอเค safe สามารถขึ้นได้ทั้งจังหวะขึ้นนกและลดนกนะครับลดนกก็สามารถขึ้นได้ครับนี่เห็นไหมครับโอเคปืนสามารถยิงได้ทั้งระบบ double และซิงเกิลนะครับนี่สามารถยิงได้ double เลยนี่ครับแบบลูกโม่เลยโดยการที่เรา โดยปกติแล้วหลักการทำงานของตัวปืนนะครับ สามารถใช้ลูกล่อใส่เข้าไปแล้วก็ยิงเป็น double ได้เลย โดยที่ไม่ต้องขึ้นลำแล้วปืนก็จะพอเรายิงปุ๊บปืนก็จะบริหารกลไกโดยตัวมันเอง พอเรายิงปึ้งปุ๊บปืนก็จะขึ้นลำมาโดยอย่างนี้เลยครับมันก็หน้าต่อไปก็จะเป็นซิงเกิลครับโอเค เดี๋ยวเรามาถ่าย close up ให้ดูความสวยงามกันใกล้ๆแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะ test กลุ่มกระสุนนะครับ ที่ระยะสักประมาณ สิบ เมตร สิบ เมตรสำหรับปืน สอง สองจุดสี่ นิ้วเนี่ย ถือว่าแทบจะเกินตัวเลยครับ แต่ปืนเนี่ยที่ที่ฝรั่งเขาบอกนะครับ ปืนมีระบบการแม่นยำที่ดีมาก ระบบการทำงานเรียบง่ายราบรื่น โอเค ตัวนี้เดี๋ยวผมจะถ่าย close up นะ แล้วก็ทำการยิงให้ทุกท่านได้รับชมสักประมาณสักห้านัดอ่ะกลุ่มกระสุน โอเคครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ นี่ครับเราก็จะมาถ่าย close up ให้ทุกท่านได้รับชมกันใกล้ๆนะครับ เจ้า Beretta Bobcat ครับ ยี่สิบเอ็ด เอ ครับ ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นตัวพิเศษครับ มีการแกะเห็นไหมครับ แกะสลัก มาจากโรงงานครับ เห็นไหมครับ Beretta ยี่สิบเอ็ด เอ จุดสอง แอล อาร์ นะครับ ปืนตัวนี้เฟรมล่างผมไม่เข้าผมไม่แน่ใจนะว่าเจ้าของทำการเปลี่ยนสีหรือเปล่า แต่สวยครับนี่ครับแมกกาซีนปลดแมกกาซีนกดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บก็เด้งออกมาเลยครับ นี่ครับแมกกาซีน สามารถบรรจุได้เจ็ดนัดครับบวกหนึ่ง ในรังเพลิงก็จะเป็นแปดนัดโอเค ปืนระบบสวยงามครับลำกล้องนี่ครับการกระดกลำกล้องใช้การ ผลักขาตัวนี้ไปด้านหน้าครับลำกล้องจะกระดกขึ้นมาครับนี่ครับ อ่าเราสามารถตรวจสอบกลุ่มกระสุนเอ่อตรวจสอบในรังเพลิงได้เลยครับว่าสามารถว่ามีกลุ่มว่ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิงไหมอ่าต้องขออภัยหากพูดติดขัดนะครับ โอเค อ่าปืนก็เดิมๆสวยๆครับ อืม ระบบการทำงานก็อย่างที่บอกแล้วครับสามารถ เหนี่ยวไกได้เลยอ่ะให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเนี่ยครับสามารถเหนี่ยวได้แบบ ดับเบิลเลย ในนัดแรก เราสามารถใช้ลูกล่อแล้วก็ ลดนกไว้ได้เลยครับนะเหมาะสำหรับสุภาพสตรีครับ สำหรับ ติดในป้องกันตัวครับ นี่ครับ ความ เล็กครับเห็นไหมครับ มือเนี่ยปิดมิดเลยครับ ปิดมิดเลยนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะมา ทดสอบ กลุ่มกระสุนให้ทุกท่านได้รับชมครับ ครับถึงเวลาที่เราจะมายิงทดสอบกลุ่มกระสุนเจ้า Beretta bobcat ยี่สิบเอ็ด เอ ตัวนี้เลยนะครับเราจะใช้เป็นกระสุน อ่าของ Sellier and Bellot นะครับ อ่าเป็น เอส บี Club ที่เราเรียกกันง่ายๆหัวกระสุนหนักประมาณสี่สิบเกรนโอเคเราจะทดสอบในระยะสักสิบเมตร อ่า ด้วยกระสุน หัว แอล อาร์ เอ็น ครับ เราจะยิงสักสองชุดนะ ขอสักสองชุดเดียวจะได้เห็นเห็นกัน สิบนัดดูเป้าทีเดียวเลยโอเคนะ เราจะบรรจุครั้งละห้านัดนะครับอ่า โอเค เดี๋ยวเราจะยิงสัก ทดสอบสักดูความแม่นยำสักสองชุด สิบนัดอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทำเราลองมาดูตัวปืนแบบว่าเต็มแม็กใช้ลูกล่อดูระบบการทำงานดูซิว่า มีระบบติดขัดไหมโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา ขอเริ่มทำการทดสอบการยิงได้เลยครับ อ่า ถ้าเราจะขึ้นลำให้ง่ายๆง้างนกก่อนครับเพราะว่านกค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแล้วก็ขึ้นลำ โอเคนะครับต้องขออนุญาตบอกก่อนเลยนะครับว่าปืนตัวนี้ผมยังไม่เคย รู้ศูนย์ปืนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเล็งจี้ที่จุดศูนย์กลางแล้วดูกลุ่มกระสุนอย่างเดียวนะครับ โอเคครับในระยะสิบเมตรครับ โอเคครับ โอเค ปืน ยิงรีคอยนุ่มนิ่มมากเลยครับ สองนัดไปแล้วนะครับ สามนัดไปแล้วครับ สี่ ห้า โอเค เคลียร์ปืนนะครับนี่ กดแมกกาซีนโอเคเคลียร์ปืนครับ เดี๋ยวเราจะมาบรรจุอีกห้านัดครับ ลองดูซิว่ากลุ่มกระสุนเป็นยังไงแต่ที่ที่ดูนะกลุ่มตอนนี้ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะกลุ่มบนกับกลุ่มล่าง ผมก็ว่าผมยิงนิ่งแล้วนะ อ่ะโอเค บรรจุ ชุดที่สองนะครับ อ่ะโอเค อ่ะ ปืนค่อนข้างจะเล็งยากครับ ระยะนี้ถือว่าเกินตัวแล้วครับ ศูนย์หน้ากระจี๊ดเดียวเองครับศูนย์หน้ากับศูนย์หลังล่องแค่บักๆ โอเคครับ ปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืนครับโดยการกระดกลำกล้องอ่าดูนะครับไม่มีลูกกระสุนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกลุ่มกระสุนกันเลย แต่ในระยะนี้ สิบเมตร กับ ลำกล้อง สองจุดสี่ นิ้วเนี่ยผมว่า เกินตัวครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู กลุ่มกระสุนกันเลยครับ อ่ะหยิบปืนก่อนครับ ปืนเคลียร์นะ นี่ครับกลุ่มกระสุน ระยะสัก สิบเมตรนะครับกับลำกล้อง สองจุดสี่ นิ้วผมว่าโอเคนะ ในชั้นป้องกันตัวถ้าเป็น รูปหุ่นคนก็ เต็มๆครับโอเคเดี๋ยวเราทำการจบคลิปเออเดี๋ยวเราจะมาทำการยิงให้ทุกท่าน ชมแบบว่าการใช้งานจริงอ่ะโอเคครับ อ่ะครับ ก็เดี๋ยวเราถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบการยิงแบบเร่งด่วนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเป้าเนี่ยยิงลองยิงแบบในระยะประชิดนะครับ แมกกาซีนตอนนี้บรรจุอยู่แปดเอ่ออยู่เจ็ดนัดบวกหนึ่งในรังเพลิงเป็นแปดนัดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ชักปืนออกจากเอวนะครับ เสมือนว่าเรามีภัย เข้ามาโดยการที่เราจะยิงฮิปผมยังไม่เคยยิงฮิปเลยนะเดี๋ยวจะขอลองนะครับ ว่าการยิงฮิปของผมเนี่ยเป็นอย่างไรอ่ะโอเคนะครับเราจะมาดูกันว่าการทำงานของตัวปืนเนี่ย เป็นยังไงอ่ะในลูก เอส บี หัว แอล อาร์ เอ็น โอเคนะครับ เริ่มเลยครับ ชักปุ๊บยิง โอเคครับ ตอนนี้ ปืนเคลียร์ครับ ไม่มีลูกกระสุนนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยว่า เจ้าตัวเนี้ยกลุ่มกระสุนเป็นอย่างไรอ่ะโอเคครับ นี่ครับ ในการยิงฮิปครับ ถ้าเป็น คนก็ ไม่เหลือนะครับ นี่ครับ นัดนี้นี่หนึ่งครับ ยิงฮิป อันนี้ก็ยิงไต่เลยครับ ตึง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 เข้าหัวครับ ปัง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  โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอทำการจบคลิปเลยครับ โอเคครับ วันนี้บวยบ้าพอกันก็ขอจบคลิปรีวิว การใช้งานการทำงานของตัว Beretta bobcat ยี่สิบเอ็ด เอ ให้ทุกท่าน ได้รับชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบวยบ้าพอกันด้วยนะครับอ่ะเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆ จากทางช่องบวยบ้าพอกัน วันนี้บวยบ้าพอกันก็ขอ กราบลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ